สวัสดีสำหรับเช้าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็คือ ได้รับของตัว อิเกียบางส่วนก็คือจะเป็นฟูกแล้วก็ เครื่องใช้ต่างๆสำหรับการนอนชั่ว เป็น temporary เพราะว่าอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ก็คือเตียงยังไม่ได้เออเพราะยังไม่รู้ว่าจะเอาเตียงแบบไหนดีต้องไปดูที่ ที่เอ่อโชว์รูมเลยก็ก็จะเป็นนี้เดี๋ยวให้ดูนะ ก็จะเป็นฟูกเดี๋ยวต้องรีบออกก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่ามัน take time ใช้เวลาประมาณขนาดไหนที่มันจะพองตัวน่าจะสี่สิบแปดชั่วโมงเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอทำก่อน โอ้ยเหนื่อยมาก สรุปแม่ง เจ็ดสิบสองชั่วโมง ประมาณกี่วันวะ สามวัน กว่าจะฟูเต็มที่ ก็ต้องนอนแบบตามมีตามเกิดไปก่อน เพราะว่า ไม่อยากเสียตังค์เช่าโรงแรมใหม่ ก็ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจต่อไปว่าเป็นอะไร ก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือของทั้งหมดที่ออเดอร์ไปทั้งหมดประมาณ เก้า รายการ ก็คือรายการแรกเราต้องมาตรวจทานอีกทีก็คือเป็น อะไร ทำไมเป็นภาษาไม่มีภาษาอังกฤษหรอ ทำไมเป็นภาษาสวีเดชกูจะอ่านออกไหมอ่ะ เพื่อนดูดิ เป็นสวีดิชทั้งหมดเลย กูอ่านไม่ออกปะ บ้าไปแล้ว ก็มาดูกันก็คือที่สั่งไป เดี๋ยวดูใน iPad ก็ได้แป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะมีตัว ฟูกหนึ่งชิ้น complete แล้วก็ duvet อันนี้ก็จะเป็น duvet ก็คือที่นี่เขาจะเป็นคล้ายๆกับถ้าเกิดที่ไทยก็คือผ้านวม แต่อันนี้ก็คือมันจะไม่เข้าใจเหมือนกัน เออเขาน่าจะเรียกผ้านวมมาถูกแล้ว <laughs> เออ ก็จะแบบหนาๆอุ่นๆมากๆ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็น extra extra warm เพราะว่าที่นี่อากาศแม่งหนาวใช่ปะก็ถูกต้อง king size ดูก่อนใช้ king size ป่าวะ เดี๋ยวแม่งโกงกู โอเค king size ถูกต้องไม่โฟกัสกวยเอ้ย ต่อไปก็เป็นเอ่อ duvet cover which one oh this one เขาบอกว่ามี pillow มาให้ด้วยนี่ and pillow อ๋อ pillow case แม่งเอ้ย เป็น pillow case ไม่ใช่ pillow ครบ ต่อไปก็เป็นเอ่อ pillow pillow สี่อัน king size ถูกต้อง แล้วก็มี mattress protector อันไหนวะ mattress protector อ๋อ อันนี้ เรียบร้อยก็เดี๋ยวไว้คุมคุมที่นอนเฮียรู้สึกว่า อันนี้มันนิ่มไปหรือเปล่าเนี่ย มัน medium firm เหรอ นอนแล้วปวดหลังแหงเลย ชิบหายละ ซื้อมาผิดวะเนี่ย ต่อไปก็ two sheets ก็เป็น gray one gray and which size uh this one is a queen size okay and this one the blue one dark blue one queen size complete ถูกต้อง correct and next one is the bomber length hanger ก็คือจะเป็นตัวไหนวะ อันนี้มีห้าแบบอย่างถูกสุด ก็จะเป็นไม้แท้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแพงหน่อย เพราะว่ามันจะมีตัวกันพวกเอ่อถ้าเกิดเป็นไม้แล้วเนี่ย แล้วต่อไปอ่ะมันจะมีเยื่อหรือว่ามีใยไม้อ่ะเออทำให้ไปดึงเสื้อผ้าก็เลยซื้อที่แบบว่าแพงหน่อย อันนี้รู้สึกว่าคู่ละแปดบาทไม่แปดแปดแปดดอลลาร์เออก็ตกอันละสี่บาทสี่สี่ดอลลาร์ ก็จะมีตัว support กัน ซึ่งจะเป็นตัวน่าจะเป็นกำมะหยี่ สักอย่าง something อืม ไม่รู้เหมือนกัน อืม ซื้อมาห้าอันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค complete ก็เรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องมีการจัดพวก เสื้อผงเสื้อผ้าเข้ากับตัว closet ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะได้มีพื้นที่ space เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องไปเปิดบัญชี ธนาคาร เพราะเพิ่งได้เลขที่โซเชียลมา ก็คือถ้าเกิดที่อเมริกาก็คือเลขที่โซเชียลอะ security number ใช่ปะที่นี่ก็เช่นเดียวกันแต่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ Security insurance number สักอย่าง something I don't know ก็เดี๋ยวจะไปเปิดบัญชี แล้ววันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร point คือตอนนี้เครียดกับการที่ที่นอนมันใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการที่ fulfill เขาเรียกว่าอะไรวะ เตอเออให้มันพองเต็มที่อ่ะ เออใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงคือประมาณเกือบ สาม วัน แม่งอืมสามวันกว่าด้วยมั้งสามวันว่าวะเออสามวันเกือบเกือบสามวัน ก็คงต้องนอนตามมีตามเกิดไปก่อน อืม แต่คือแบบแม่งนิ่มเกินไปว่ะ หรือว่ามันยังพองไม่เต็มที่ก็เลยยังไม่สามารถ วัดได้ตรงจุดนั้น ก็ยังไงก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวจะ add ไปเพิ่มแล้วกันสำหรับ vlog วันนี้ bye ฮัลโหลเพื่อนๆ ในที่สุดก็ จัด ตู้เสื้อผ้าเสร็จบางส่วน เอาที่เสื้อผ้าที่แบกมาก็ เท่านี้ ก็เดี๋ยวจะต้องมีรออีกล็อตหนึ่งก็คือจากบริษัทขนส่ง ว่า น่าจะมาอาทิตย์หน้านี้แหละ ก็จะเป็นพวกนี่ก็แยกเป็นพวกรองเท้าคัชชู แล้วก็ sneaker แล้วก็กางเกง เพิ่งได้ไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ ฮังเออไม้แขวนเสื้อมาได้วันนี้เองเมื่อตอน กี่โมงอะ ห้าโมงเย็นก็เลยได้ฤกษ์แกะ เขาเรียกว่าอะไร ด้วยฤกษ์รื้อกระเป๋าเดินทาง ก็จัดทุกอย่าง อันนี้ก็ เป็นพวก ของพวกนาฬิกาแว่นตาต่างๆ กล่องนาฬิกายังอยู่ที่บ้านวิลล่าอยู่เลยยังไม่ได้เอามา รู้สึกว่าถ้าเกิดมันเป็นมีที่จับด้วยเนี่ย จะ perfect มากเลยนะ ถึงจะเป็น soft close ก็เถอะแต่เวลาเปิดแม่งเปิดยากชิบหายเลย อันนี้ก็เป็นพวก ชั้นของกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายก็คือทั้งมีทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของ กระเป๋าแบรนด์เนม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 รองเท้า ก็จะประมาณนี้นะ เออทำถามว่าทำไมต้องมาพูด เพราะทำ vlog ไง ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันวันๆยังไม่ได้ออกไม่หาทำหาอะไรเลย ดูสิ มืดแล้ว นี่ก็คือบรรยากาศก็คือ ยังไม่ได้จัดของตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่า เออซักพวกผ้าปูแล้วก็ ไอ้ตัว cover ของ Duvet ผมแม่งแห้งยากมาก เออ งงเหมือนกันนะพวกคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่ราคาสูงๆอ่ะทำไมมันไม่ทำไฟในห้องนอน งง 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 งงมาก ที่ตอนซานฟรานก็ไม่มีไฟในห้องนอน มาที่นี่ก็ไม่มีไฟในห้องนอน งง โรงแรมไม่คอนโดที่เช่าอยู่แบบว่าเป็นรายเดือนใช่ป่ะ เช่าไว้ก่อนเดือนนึงก็ไม่มีไฟในห้องนอน ห้องที่สองก็ไม่มีไฟ ก็คือต้องเสียเงินซื้อโคมไฟมาอีกให้ดู ต้องเสียเงินซื้อโคมไฟมาสองจุด แล้วก็ชื่อชั้นวางกำลังดูหัวเตียงอยู่ แต่ก็คือยังไม่ confirm ว่าจะเอายังไง อันนี้ก็คือบรรยากาศเดี๋ยวปิดไฟก่อนเพื่อนจะได้เห็นว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร ปิดประตูห้องด้วย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เกียจออกไปข้างนอกนะ เพราะว่ามันเปียก บรรยากาศของตรงระเบียงห้องนอน feel ดีนะ รู้สึกดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็นแบบว่า full ceiling แบบว่า window เนี่ยทั้งหมดเลยอ่ะ เป็นกระจกอ่ะ ก็คือจะ perfect มาก แต่ก็คือมันก็จะลำบาก เพราะว่าที่นี่สังเกตป่ะมันจะมีเสา เหมือนเขาป้องกัน เปิดไฟก่อนนะ เหมือนว่าเขาป้องกันเอ่อแผ่นดินไหวอะไรสักอย่างหนึ่งอะเพราะว่ามันเป็นเอ่อ structure ที่แบบว่าโอเคนะ มีความปลอดภัยสูงดี อืม ก็ไม่ต้องกลัวเลยเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ากำลังเห็นปะตรงนี้ก็ไม่มีไฟ ห้องนี้ก็ไม่มีไฟ เมง ตอนนี้ก็กำลังปั่นผ้า มีของเล่นใหม่ให้ดู เพิ่งมาวันนี้เหมือนกัน ก็เลยทดลองชอบมากเลย น้องก็เวลาเหนื่อยเสร็จแบตเตอรี่ low ก็เข้าเครื่องของตัวเอง ไม่รู้เหมือนกันนะ เพิ่งเพิ่งจะเคยใช้ครั้งแรก เออ ก็จะประมาณนี้ ความเหงาที่เดียวดายเฟอร์นิเจอร์ก็ยังไม่มา อะไรก็ยังไม่มา และคิดดูแล้วพรุ่งนี้ต้องนอนคนเดียว พรุ่งนี้ต้องนอนคนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีหาอะไรเลย ก็คงได้ดูแต่พวก YouTube เท่านั้นแหละ แต่ดีอย่างหนึ่งคือ ตึกที่เนี่ย มันฟรี Wi-Fi แล้ว Wi-Fi คือแรงมาก มันเป็นเฉพาะบอกว่าห้องแต่ละห้องเลยก็ดีเหมือนกัน ยังไงก็เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะไป